อยากจะทำคลิปแย่งเครื่องดื่มตัวเองแบบนี้ถ่ายทำและตัดต่อง่ายๆได้ตามนี้เลยครับ ไปที่แอป CapCut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่จิ้มบวกเข้ามานะครับ เลือกคลิปที่จะนำมาตัดนะครับ คลิปตัวนี้นะครับ เพิ่มมา 1 ตัวนะครับ ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกไปก่อนครับนะครับผมจะตัดส่วนที่ผมกำลังนั่งรินเจ้าตัวเครื่องดื่มนี่นะครับ ใส่เข้าไปในแก้วแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำท่าบ่นครับ เฮ้ยทำไมถึงมากินของเราได้ยังไงวะนะครับ ผมก็นั่งบ่นของผมไปแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะเดินเข้ามาตอนระหว่างที่เรานะครับ นะครับ ตัดเลยครับ นี่มันจะเดินมาตอนนี้นะครับ แบ่งฉากเลยครับ ปับปับครับ แล้วมันก็จะมาหยิบแก้วเราตอนที่เรารินเสร็จแล้วนะครับ จับลงมาข้างล่างครับ ด้วยเครื่องมือภาพซ้อนครับ จึงเข้าไปครับ แล้วก็จับมาอยู่ด้านหน้าก่อนครับ อย่างนี้ก่อน มาอยู่ด้านหน้าแบบนี้ก่อน นี่ครับ ระหว่างที่เรารินเสร็จอย่างนี้ ดูจังหวะการแสดง acting เรานิดนึงฮะ ค่อยๆเลื่อนมาครับ อ้าวรินเสร็จอย่าเพิ่งบ่นนะมาอีกครับ ค่อยๆครับ ค่อยๆครับ รินเสร็จกำลังทำท่านั่ง เฮ้ยกำลังทำท่านั่งมันมาเลย รินเสร็จปุ๊บมันมาเลย อย่างนี้นะ มันเป็นใครวะรินเสร็จเรากำลังจะอยากกินเหมือนกันนะ มันก็มาแบบนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ผมจะใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับนะใช้เครื่องมือมาสตัวเดียวเลยครับ เลื่อนหามาสตัวเดียวเลย เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาเจอแล้วครับหนึ่งตัวผมใช้วงกลมครับในการทำงานนะครับ นี่จับใหญ่ๆนี้เลยครับ ใหญ่ๆนี้เลย อย่างนี้ครับวงกลมแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูสิมาแล้วมันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับ แล้วมันก็หยิบแก้วแล้วครับฟ้าบมาถึงตรงนี้ผมขอทำ keyframe นิดหนึ่งครับ หัวมันไม่โดนนะจิ้ม keyframe ครั้งหนึ่งก่อนแล้วกันฮะปั๊บครับเลื่อนไปอีกครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บตอนที่ขยับตรงนี้แหละครับ มีความเสี่ยงว่าหัวจะไม่อยู่ในมาสนะครับนี่นิดเดียวนิดเดียวอ่ะปึ๊บแล้วก็จับหมุนมาเหมือนเดิมขึ้นสิเป๊ะครับวับวับวับแล้วเราก็มาพากย์เสียงทับทีหลังนะครับว่าเฮ้ยกำลังจะกินเลยมากินของเราได้ยังไงนะครับติ๊กถูกไปครับนี่ครับได้คลิปแย่งเครื่องดื่มกันแบบนี้ไม่ใช้งานแล้วนะครับก็ตัดส่วนท้ายออกนะครับแบ่งฉากลบออกไปแล้วก็ Export ไปใช้งานได้เลยครับ แล้วเราก็จะได้คลิปสนุกๆออกมาหน้าตาแบบนี้เลยครับ อากาศร้อนๆมันต้องเครื่องดื่มเย็นๆสิครับอ้าวเฮ้ยทำไมไม่ทำเองล่ะครับ ขอบใจมากเลยนะเปียกเปียกก็อยากดื่มเหมือนกันนะครับนิสัยแย่งของคนอื่นไม่เปลี่ยนเลยนะมึงเนี่ย คุณจะตัดต่อได้ คุณจะถ่ายคลิปสวยแล้วคุณจะโรยด้วยคอนเทนต์อาจารย์เปียกสอนถ่ายทำครับ